ข้าพเจ้าขอตั้งเจตนาให้ชัดเจน ขอให้ความอุดมสมบูรณ์ไหลเข้ามาดั่งสายน้ำ ขอให้ความสำเร็จเปิดประตูทุกด้าน ขอให้เงินทอง โชคลาภ การงานและโอกาสดีๆ เข้ามาอย่างต่อเนื่อง ไม่สะดุด ไม่ขาดสาย ขอให้ครอบครัวของข้าพเจ้าพ้นจากความทุกข์ ความกังวล และอุปสรรคทั้งปวง ขอให้ชีวิตเบ่งบานด้วยความสุข ความมั่นคง และความสบายใจ หากบุญกุศลใดที่ข้าพเจ้าได้เคยสร้าง ขอน้อมนำมาเป็นปัจจัยให้พรทั้งหลายสัมฤทธิ์ผล และขอให้คืนนี้เป็นจุดเริ่มต้นของความรุ่งเรืองครั้งใหม่ที่ใหญ่กว่าที่เคยมีมา เมื่อคำอธิษฐานสุดท้ายจบลง พลังงานของค่ำคืนนี้จะค่อยๆ กลืนเข้าสู่หัวใจผู้ศรัทธาอย่างลึกซึ้ง ผู้ภาวนาจะรับรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่ไม่อาจอธิบายเป็นถ้อยคำได้ มันเป็นเหมือนประกายบางอย่างที่สว่างขึ้นในจิตใจ เป็นสัญญาณว่าความอุดมสมบูรณ์ที่รอคอยกำลังจะปรากฏขึ้นในช่วงเวลาอันใกล้
คืนนี้คือคืนที่จักรวาลเปิดประตูให้คุณอย่างเต็มที่ คือคืนที่พรศักดิ์สิทธิ์เริ่มทำงาน และคือคืนที่ความมั่งมีศรีสุขเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างแท้จริงในเส้นทางชีวิตของคุณ ข้าพเจ้าขอน้อมใจสงบลงใต้แสงดาว เชื่อมต่อกับพลังงานแห่งจักรวาลที่เปิดออกในค่ำคืนนี้ ขอให้แสงทองแห่งความอุดมสมบูรณ์ไหลเข้าสู่ชีวิตของข้าพเจ้าอย่างนุ่มนวลและมั่นคง ขอให้ทุกความตั้งใจที่บริสุทธิ์ได้รับการตอบรับจากพลังงานแห่งปัญญาและความเมตตา ขอให้เส้นทางใหม่แห่งโชคลาภ ความสำเร็จ และโอกาส ปรากฏต่อหน้าข้าพเจ้าในเวลาที่เหมาะสมที่สุด ขอให้ความพยายามของข้าพเจ้าได้รับการเกื้อหนุน ให้ผลลัพธ์งอกงามเกินกว่าที่คาดคิด ขอให้ความกังวล ความขาดแคลน และความติดขัด สลายหายไปดั่งหมอกต้องแสง เปิดทางให้หัวใจของข้าพเจ้าได้สั่นสะเทือนในพลังเดียวกับความมั่งคั่งไร้ขอบเขต คืนนี้ ข้าพเจ้าขอประกาศการเปิดรับปาฏิหาริย์ทางการเงินที่สอดคล้องกับเส้นทางชีวิต ความมั่งคั่งที่หลั่งไหลอย่างต่อเนื่อง และความสุขที่สมบูรณ์ในทุกมิติของการดำรงอยู่ ขอให้พลังงานแห่งจักรวาลปกป้อง นำทาง และส่งเสริม ให้ชีวิตของข้าพเจ้าเปี่ยมด้วยความอุดมสมบูรณ์ ทั้งในใจ ในจิต